ฮูฮา ที่โรงเตี๊ยมร้อยกินทุนทุนได้จัดมื้ออาหารสุดอลังการ โจหยวนตอบสนองทุกความต้องการและทุนทุนก็รู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมาก นี่ฟังนะเจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวน้อยทุนทุน อาหารที่เจ้ากินไปวันนี้นะ มีราคาถึง แปดร้อยหกสิบ หยกต้นกำเนิดเชียวละ อืมอืม เจ้านะยังอยากจะกินอาหารแบบนี้ได้เรื่อยๆในอนาคตหรือเปล่า อืม แน่นอนแน่นอน หากเจ้ายังอยากกินอาหารแบบนี้เป็นประจำ ข้าก็จำเป็นต้องมีหยกต้นกำเนิดให้เพียงพอก่อน ดังนั้นข้าต้องการให้เจ้าช่วยข้าสักหน่อยนะ เพื่อที่ข้าจะสามารถหาเงินได้มากพอในอนาคต และทำให้เจ้าได้กินอาหารดีๆ อิ่มหนำสำราญตลอดไป มันเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากเลยจริงๆ ข้าแค่ต้องการเลือดจากตัวเจ้าสักเล็กน้อยเท่านั้น หาเลือดของข้าอย่างนั้นหรอ แต่ถ้าเจ้ายังช่วยข้าไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ข้ากลัวว่าเราจะไม่สามารถเข้ามาในโรงเตี๊ยมร้อยกลิ่นหอมได้อีกต่อไป ฮะ เจ้าอยากจะกินมื้อหรูเหมือนเมื่อกี้หรือจะเลือกกินเนื้อแห้งแทนกันล่ะ มันจะไม่น่าเสียดายหรอกหรือถ้าเจ้าไม่ได้ไปที่นั่นอีกเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้วใช่แล้ว แผนการของข้าในการขอเลือดทุนทุนสำเร็จแล้ว การเอาเลือดมานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ปลายพู่กันสวรรค์หยวนแตะลงบนอุ้งเท้าของทุนทุน แต่มันกลับไม่สามารถจะเจาะผ่านผิวของมันได้เลยแม้แต่น้อย โจหยวนได้ใช้เทคนิคออร่าลุกโชนบนพู่กัน ในที่สุดก็ได้ผล ตัดเปิดเป็นรูเล็กๆบนอุ้งเท้าของทุนทุน ดูเหมือนว่าเลือดของทุนทุนจะหนักผิดปกติจริงๆเลยแฮะ นี่สินะเขาเรียกว่าของดี หลังจากไม่กี่ลมหายใจได้ผ่านพ้นไป โจหยวนก็สามารถเติมขวดให้เต็มได้ในที่สุด นี่ทุนทุนข้าขออีกสักหน่อยจะได้หรือเปล่า หวา ฮือสมน้ำหน้าไอ้เจ้าคนไม่รู้จักพอได้รับผลกรรมจากการพยายามเอาเปรียบผู้อื่นไป หาเจ้าทุนทุนขี้ตืดเอ้ยให้ข้าแค่ขวดเดียวเองอย่างนั้นหรอ นี่เจ้ากำลังทำอะไรอยู่นะ เอ๋ไม่มีอะไรหรอก แล้วเจ้ามาที่นี่ทำไมกัน นี่รับนี่ไปสิ เอ๋ นี่คือเลือดแก่นแท้ของสัตว์ต้นกำเนิดสายพันธุ์มังกรระดับที่ห้าอย่างนั้นหรอ ข้าหาทางใช้เส้นสายดึงมันมาจนได้มาจากภูเขาชั้นใน แต่ข้ามีเพียงขวดเดียวเท่านั้น ไม่จำเป็น เจ้านะไม่ต้องมากพิธีไปหรอก สุดท้ายแล้วความบาดหมางระหว่างเจ้ากับลู่เฟิงก็เกิดขึ้นเพราะข้า ข้าจะไม่ยืนอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไรเป็นอันขาด ข้าได้ยินเจ้าบอกลู่เฟิงว่าเจ้าคิดจะแย่งอันดับหนึ่งจากเขาในการคัดเลือกยอดเขาอย่างนั้นหรอ ข้าไม่ใช่คนที่ชอบก่อปัญหา แต่เขากลับมาเยื่อยุข้าครั้งแล้วครั้งเล่า มันคงไม่ถูกต้องถ้าข้าไม่ตอบโต้อะไรกลับไปบ้าง เอาเถอะแม้ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าโอกาสของเจ้าจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าข้าก็หวังว่าจะได้เห็นเจ้าชิงอันดับหนึ่งไปจากเขาได้จริงๆนะ ข้าราสงสัยจริงๆว่าทุนทุนเป็นสัตว์ประเภทไหนกันแน่ ไม่น่าเชื่อว่าเลือดของมันจะสามารถยกระดับคุณภาพของเลือดแก่นแท้ของสัตว์ต้นกำเนิดอื่นๆได้ ดูเหมือนว่าข้อมูลนี้จะต้องถูกเก็บไว้เป็นความลับอย่างถึงที่สุด ถ้าไม่เช่นนั้นล่ะก็มันจะต้องดึงดูดความสนใจของผู้คนเป็นอย่างมากอย่างแน่นอน และนั่นจะเป็นอันตรายอย่างใหญ่หลวงต่อทุนทุน ข้าควรเริ่มการกลั่นเลือดแก่นแท้ได้แล้ว และเริ่มฝึกฝนคัมภีร์เก้ามังกรเสียที เลือดแก่นแท้ของสัตว์ต้นกำเนิดเริ่มต่อต้านทันทีเมื่อมันเข้าสู่ร่างกายของโจหยวน พลังต้นกำเนิดหลั่งไหลเข้ามาจากทุกทิศทาง โจหยวนเริ่มกลั่นเลือดแก่นแท้ของสัตว์ต้นกำเนิดตามหลักของคัมภีร์เก้ามังกร ตามหลักของคัมภีร์เก้ามังกรจะค่อยๆขัดเกลาความดุร้ายภายในเลือดแก่นแท้ของสัตว์ต้นกำเนิดอย่างช้าๆ เมื่อเขาเริ่มควบคุมพลังงูอนันต์ เขาก็ค้นพบว่า พลังงูอนันต์นั้นมีผลกดขี่เป็นพิเศษต่อเลือดแก่นแท้ของสัตว์ต้นกำเนิดสายพันธุ์มังกร เขาจึงลงมือทันที ใช้พลังต้นกำเนิดของตนขัดเกลาความดุร้ายในเลือดแก่นแท้ของสัตว์ต้นกำเนิด ใครจะไปคาดคิดกันว่าพลังงูอนันต์ของข้าจะเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบกับคัมภีร์เก้ามังกร ข้าควรจะสามารถบรรลุระดับแรกของคัมภีร์เก้ามังกรได้ภายในสามวัน นี่นี่พี่โจหยวน พี่โจหยวน หืม มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นหรอ คือว่าลู่เฟิงรวบรวมศิษย์ระดับสูงของภูเขาชั้นนอกไว้มากมายเมื่อคืนนี้ เพื่อกำหนดตำแหน่งสิบอันดับแรกของพิธีคัดเลือกยอดเขา เขาได้กล่าวว่าศิษย์จากแผ่นดินเซิ่งโจวจะครอบครองแปดตำแหน่ง หากนับรวมศิษย์จากทวีปอื่นที่ต้องการแข่งขันด้วย พวกเขาจะสามารถแย่งชิงได้เพียงสองตำแหน่งสุดท้ายเท่านั้น และยิ่งไปกว่านั้นใครก็ตามที่ฝ่าฝืนกฎนี้จะกลายเป็นศัตรูของศิษย์เซิ่งโจวทั้งหมด และเขายังกล่าวอีกว่า เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเพราะพี่พี่โจหยวน มีศิษย์จากทวีปอื่นๆเริ่มบ่นกันแล้ว พวกเขารู้สึกว่านี่เป็นความบาดหมางระหว่างเจ้าและลู่เฟิงเพียงเท่านั้น เจ้าก็รู้ว่ามีศิษย์จากทวีปอื่นๆมากมาย และหากเราต้องแข่งขันกันเพื่อแย่งชิงเพียงสองตำแหน่งสุดท้าย เจ้าลองจินตนาการดูซิว่ามันจะน่าสังเวชและสิ้นหวังแค่ไหน ด้วยเหตุผลอันใดเล่าถึงต้องไปฟังคำสั่งของเขา พวกเขามีสิทธิ์อะไรมากำหนดที่นั่งพวกนี้กัน ข้าได้ยินมาว่าใครๆก็สามารถเข้าร่วมศึกคัดเลือกยอดเขาได้ แม้ว่าคุณภาพของศิษย์เซิ่งโจวจะเหนือกว่าพวกเรามากนัก เช่นเดียวกับสิบอันดับแรกของศิษย์ภูเขาชั้นนอก ซึ่งมีถึงเจ็ดคนที่มาจากทวีปเซิ่งโจว เมื่อเผชิญหน้ากับพลังอันยิ่งใหญ่นี้ ศิษย์จากทวีปอื่นๆก็เปรียบเสมือนเม็ดทรายที่กระจัดกระจาย แล้วใครกันจะกล้าคัดค้าน เพราะหากพวกเขาถูกยั่วยุขึ้นมา พวกเขาสามารถร่วมมือกันทำให้เรื่องยากลำบากขึ้นไปอีกได้ อย่าว่าแต่สิบอันดับแรกเลย แม้แต่การได้อันดับที่ดีสักอันดับก็ยังเป็นเรื่องที่ยาก ในท้ายที่สุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครมีหมัดที่แข็งแกร่งกว่ากันไม่ใช่หรอกหรอ ข้าไม่รู้ว่าคนอื่นจะยอมรับการจัดสรรแบบนี้หรือเปล่า แต่สิ่งเดียวที่ข้าต้องการในการคัดเลือกยอดเขาคือที่หนึ่งเท่านั้น ศิษย์น้องโจหยวน ลู่เฟิงไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ง่ายเลย ข้าเกรงว่าเขาคงบรรลุถึงขั้นที่สี่ของขั้นต้นกำเนิดเรียบร้อยแล้ว เขาจะรับมือยากแค่ไหนกัน ข้าจะรู้เองเมื่อได้สู้กัน นี่เสี่ยวหยวน หากเจ้าคิดจะแข่งขันกับลู่เฟิงเพื่อชิงที่หนึ่งจริงๆ ข้าแนะนำให้เจ้าร่วมมือกับศิษย์จากทวีปอื่นๆ พวกเขาเดือดดาลกับความกดขี่ของลู่เฟิงอยู่แล้ว หากเจ้าดึงพวกเขาเข้ามาเข้าข้างได้ เจ้าก็จะไม่ต้องเผชิญหน้ากับศิษย์จากเซิ่งโจวเพียงลำพัง ข้ายังจะพอรู้จักศิษย์ระดับชั้นหนึ่งบางคนที่ไม่พึงพอใจกับลู่เฟิงเช่นกัน หากเจ้าสามารถชักชวนพวกเขาได้ พวกเขาจะเป็นกำลังสำคัญอย่างแน่นอน อืม ดูเหมือนว่านั่นมันจะเป็นทางที่เป็นไปได้ อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งหมดเป็นยอดฝีมือในหมู่ศิษย์ภูเขาชั้นนอก พวกเขาล้วนเป็นคนที่หยิ่งทะนงที่จะไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆ หากไม่มีพลังที่แข็งแกร่งเพียงพอ ดังนั้นมันคงไม่ง่ายที่จะทำให้พวกเขายอมรับได้ ศิษย์พี่เสี่ยวซิวไม่ต้องเป็นกังวล ท่านทำแค่เรียกพวกเขามาหาข้าเท่านั้นก็พอ และข้าจะเป็นคนจัดการในส่วนที่เหลือเอง เสี่ยวซิวทำงานได้รวดเร็วมาก เขาได้เชิญศิษย์ระดับแนวหน้าจากทวีปอื่นๆมาครบกันหมดแล้ว อันดับเก้าในสิบสุดยอดศิษย์ภูเขาชั้นนอก Song หวานชี อันดับที่เก้าในสิบสุดยอดศิษย์สำนักภูเขาชั้นนอก Song หวานซี อันดับที่เจ็ดในสิบสุดยอดศิษย์ภูเขาชั้นนอก โจคุน ข้าขอถามได้หรือไม่ว่าศิษย์น้องโจหยวนเรียกพวกเรามารวมตัวกันที่นี่ทำไม ข้าเชื่อว่าทุกคนคงได้ยินกันมาแล้วเกี่ยวกับแผนการของลู่เฟิงที่ต้องการแบ่งสิบอันดับแรกในการคัดเลือกยอดเขา หืม เจ้าหมายความว่าอย่างไงกัน ต้นเหตุของเรื่องนี้ก็คือตัวเจ้าต่างหากศิษย์น้องโจหยวน หืม นี่พวกเจ้ากำลังจะบอกว่าถ้าหากไม่มีความบาดหมางระหว่างข้ากับลู่เฟิง เขาจะยอมทนและปล่อยให้พวกเจ้าได้ไปอย่างนั้นหรือ หวังให้คนอื่นใจดีและโยนเศษอาหารให้กับพวกเจ้าอย่างนั้นหรือ แล้วศักดิ์ศรีของพวกเจ้ามีค่าเพียงแค่นั้นหรืออย่างไร ข้ามิคาดคิดเลยว่าศิษย์น้องโจหยวนจะพูดจาได้เฉียบคมเช่นนี้ตั้งแต่ต้น เฮ้อ เจ้าพูดจาเก่งกาจนัก ถ้างั้นทำไมไม่ไปพูดเหตุผลกับลู่เฟิงลา ถ้าหากเจ้าเรียกพวกเรามาที่นี่เพียงเพื่อเหยียดหยามพวกเราแล้วล่ะก็ ถ้าเป็นเช่นนั้นพวกเราคงไม่อาจจะอยู่ที่นี่ต่อไปได้ ฮะ ดูเหมือนว่าพวกเจ้าจะยังเหลือจิตวิญญาณนักสู้กันอยู่บ้างนะ ข้าเรียกพวกเจ้ามาที่นี่เพื่อบอกว่าข้าตั้งใจจะสู้กับลู่เฟิงเพื่อแย่งชิงตำแหน่งที่หนึ่งในการคัดเลือกยอดเขา หากพวกเจ้าไม่คิดจะยอมจำนนเพียงเพื่อแย่งชิงสองที่นั่งที่น่าสมเพชนั่น ก็จงทำตามคำสั่งของข้าเมื่อถึงนาทีที่สำคัญ หาอะไรนะ เจ้าช่างคุยโวโอ้อวดหลายอย่างอายเสียจริง เจ้าอยู่เพียงขั้นแรกของต้นกำเนิดคิดจะต่อสู้แย่งชิงที่หนึ่งกับลู่เฟิงอย่างนั้นหรอ ข้ามิอาจทนฟังเรื่องเพ้อฝันไร้สาระของเจ้าได้อีกต่อไป นี่หากเจ้าสามารถรับกระบวนท่าของข้าได้ ข้าจะขอโทษเจ้าต่อหน้าทุกคนตรงนี้และเดี๋ยวนี้เลย เฮ้อโอหังยิ่งนัก คัมภีร์เก้ามังกร พลังขั้นต้นกำเนิดระดับสาม เหิมอะไรกันนะ นั่นมันโจคุนนี้ โจคุนถูกโค่นลงในกระบวนท่าเดียวอย่างนั้นหรอเนี่ย ยังมีใครต้องการที่จะถอยอีกไหม ในเมื่อข้าได้พิสูจน์ไปแล้ว พวกเจ้าทุกคนจะยอมฟังข้ากันแล้วหรือยัง เอาละตอนนี้พวกเจ้าจะยอมฟังข้ากันแล้วหรือยัง พวกเราตาบอดไปเองก่อนหน้านี้ ข้าหวังว่าศิษย์น้องโจหยวนจะไม่ถือโทษโกรธพวกเรามากเกินไป เจ้ามีฝีมือที่แท้จริงและข้านั่นแหละที่ตาถั่วไปเอง บอกมาเถิดว่าพวกเราควรทำอย่างไรต่อไป บางทีโจหยวนอาจมีพลังเพียงพอที่จะต่อกรกับลู่เฟิงก็เป็นได้ แน่นอนคนพวกนี้ข่มเหงคนอ่อนแอแต่กลับกลัวคนแข็งแกร่ง พูดดีๆไม่ยอมฟังต้องถูกซัดก่อนถึงจะยอมเข้าใจ ก่อนอื่นเลยแผนการของพวกมันตั้งใจที่จะให้พวกเรามีแค่สองที่นั่งในสิบอันดับแรก เราจะไม่มีวันยอมรับมัน กระจายข่าวออกไปว่าเราต้องการหกที่นั่งในสิบอันดับแรก และศิษย์จากเซิงโจวจะได้รับแค่สี่ที่นั่งเท่านั้น หากพวกมันไม่เห็นด้วยเราก็จะใช้การประลองคัดเลือกยอดเขาตัดสินกันว่าใครเหนือกว่ากัน ตะแต่ว่าศิษย์จากเซิงโจวพวกเขาแข็งแกร่งกว่าพวกเรานิดหน่อยนะ ตลอดหนึ่งเดือนต่อจากนี้ข้าจะคอยช่วยชี้แนะความก้าวหน้าในการฝึกฝนเทคนิคต้นกำเนิดให้กับพวกเจ้าเอง แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้พัฒนาแบบก้าวกระโดด แต่ข้าก็รับรองได้ว่ามันจะต้องดีกว่าสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเจ้าอย่างแน่นอน และเพื่อแลกเปลี่ยนพวกเจ้าทุกคนต้องเชื่อฟังข้าในระหว่างพิธีคัดเลือกยอดเขา มีใครคัดค้านหรือไม่ และทุกคนต่างก็เห็นด้วยกับข้อเสนอของโจหยวน ด้วยเหตุนี้โจหยวนที่เคยเป็นนักสู้ที่เดียวดาย ได้กลายเป็นผู้ที่สามารถต่อกรกับกลุ่มศิษย์เซิ่งโจวของลู่เฟิงได้แล้ว ข่มขวัญพวกมันก่อนดั่งเสียงฟ้าคำราม แล้วค่อยแขวนแครอทล่อหน้าให้พวกมันได้เห็น นี่มันเป็นการเดินหมากที่ดีจริงๆ การคัดเลือกยอดเขาในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า งานนี้ข้าคิดว่ามันจะต้องเร้าใจสุดๆแน่เลย นับตั้งแต่สำนักซางเสวียนถูกก่อตั้งขึ้นมา ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่มีศิษย์จากเซิ่งโจวน้อยกว่าห้าคนที่ติดอันดับสิบอันดับแรกในการคัดเลือกยอดเขา ข่าวเรื่องโจหยวนรวบรวมศิษย์ยอดฝีมือจากทวีปอื่นๆ แพร่กระจายไปทั่วภูเขาชั้นนอกอย่างรวดเร็ว คำพูดเหล่านี้ราวกับเป็นชนวนที่จุดระเบิดภูเขาไฟ ศิษย์จากเซิ่งโจวจำนวนมากต่างเย้ยหยันออกมาอย่างเปิดเผย โจหยวนช่างโอ้อวดไร้ยางอายเสียจริง คิดว่าตัวเองเป็นใครกันแน่ ช่างเป็นคนที่โง่เขลาไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเสียเลย ข้าได้ยินมาว่าเขาถึงกับคิดจะแข่งขันชิงที่หนึ่งกับศิษย์พี่รู่เฟิงเลยนะ และเรื่องนี้ก่อให้เกิดพายุลูกใหญ่ขึ้นมา ศิษย์เซิ่งโจวเช่นพวกเรานั้นได้รับพรจากสวรรค์ สมควรที่จะได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าอยู่แล้ว โจหยวนคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน ดูเหมือนว่าการที่เขาสามารถเอาชนะจู้เฟิงและคว้าชัยชนะเหนือจู้เย่วในการประลองเทคนิคต้นกำเนิด ทำให้เขาคิดว่าไม่มีใครในหมู่ศิษย์เซิ่งโจวที่สามารถต่อกรกับเขาได้แล้วอย่างนั้นหรือ วันต่อมาภูเขาต้นกำเนิดศิษย์สองคน คนหนึ่งจากทวีปชางหมางและอีกคนหนึ่งจากทวีปเซิ่งโจว ในที่สุดก็ได้เผชิญหน้ากัน เหล่ยหงเทา ชินเจิน พวกเจ้าคิดจะทำอะไร เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเจ้า ข้าแนะนำให้พวกเจ้าเบิกตาให้กว้างขึ้นอีกหน่อย และอย่าถูกหลอกง่ายๆโดยผู้อื่น ชินเจิ้นอันดับหกในบรรดาศิษย์ภูเขาชั้นนอก โจหยวนเจ้าไม่ได้บอกหรอกหรือว่าศิษย์จากเซิ่งโจวจะได้แค่สี่ที่นั่งในสิบอันดับแรก พวกเรามาที่นี่เพื่อดูให้แน่ชัดว่าเจ้ามีสิทธิ์อะไรถึงกล้าพูดเช่นนั้น งั้นเจ้าก็จงลากตัวเองออกมาที่นี่ซะ หากวันนี้เจ้าไม่ให้คำอธิบายแก่พวกเรา เจ้าจะไม่ได้เดินออกจากภูเขาต้นกำเนิดเป็นแน่ หากเจ้าต้องการจะเล่นเกมนี้ข้าก็ยินดีที่จะเล่นด้วยกับเจ้า ผู้ที่ก่อปัญหาก็ควรเป็นคนแก้เอง เจ้าโจคุณ พวกเจ้าควรหยุดทำเรื่องผิดพลาดไปมากกว่านี้ นะนั่น เฮ้อ เจ้าคนขี้ขลาด เจ้าทำได้แค่ซ่อนตัวอยู่ข้างหลัง แล้วใช้เล่ห์กลสกปรกทุกชนิด เจ้าคิดจริงๆหรือว่าการส่งพวกไร้ค่าพวกนี้มาจะสร้างความแตกต่างอะไรให้ได้ หานี่เจ้าหมายความว่าอย่างไร สิ่งที่เจ้าพูดมันหมายความว่าอย่างไรกัน ศิษย์ต้นกำเนิดระดับแรกอย่างเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาทำท่าทางวางอำนาจบาตรใหญ่เช่นนั้น เจ้าคิดว่าคนอย่างเจ้าคู่ควรให้ศิษย์พี่รู่เฟิงต้องลงมือด้วยตัวเองจริงๆอย่างนั้นหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้านี่ช่างเป็นคนโง่และบ้าบิ่นเสียจริง เจ้าร้อนใจอยากตายเร็วขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรอ เฮ้อ นี่แกพูดอะไรกัน หลีกทางไป ดูข้า ข้าจะจัดการมันด้วยหมัดเดียวของข้าในวันนี้ เฮ้อ ตายไปซะ เหิม รูปแบบต้นกำเนิดระดับสี่ตาผนึกเสวียนซาน นะนั่นมันอะไรกัน เหือ เหือ อักขระต้นกำเนิดอย่างนั้นหรอเขาวาดมันตั้งแต่เมื่อไหร่กันไม่น่าเชื่อว่าความเชี่ยวชาญด้านอักขระต้นกำเนิดของเขาจะมาถึงระดับนี้ได้ ฉินเจิ้นช่างน่ารังเกียจ พวกเราไม่คิดเลยว่าโจหยวนจะสามารถใช้กลยุทธ์เช่นนี้ได้ ไม่น่าเชื่อว่าความสามารถด้านอักขระต้นกำเนิดของเขาจะไปถึงระดับนี้ เฮ้นี่พวกเจ้าทุกคนนะมัวยืนอะไรกันอยู่รีบไปช่วยเขาเร็ว อักขระต้นกำเนิดอย่างนั้นหรอเขาวาดมันตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แล้วตอนนี้เจ้ายอมรับแล้วหรือยัง นะฉินเจิ้นผู้ยิ่งใหญ่เขากำลังถูกโจหยวนทำให้อับอาย โจหยวน เจ้าจงปล่อยเขาเดี๋ยวนี้ซะ เฮือ ข้าข้าช่วยข้าด้วย โจหยวนเจ้าลนหาที่ตาย ละลู่เฟิงมาแล้วเขาทำลายภูเขาพลังต้นกำเนิดได้ในหมัดเดียวดูเหมือนว่าลู่เฟิงจะเข้าร่วมการต่อสู้แล้วในที่สุด โจหยวนแก แกล้นหาที่ตายแล้ว พลังต้นกำเนิดช่างดุร้ายยิ่งนักคู่ควรกับตำแหน่งอันดับหนึ่งของศิษย์ภูเขาชั้นนอกจริงๆ หืมทำไมกันในที่สุดเจ้าก็ทนไม่ไหวแล้วอย่างนั้นหรอ เจ้าขนหยิ่งยโสและโง่เขลา ข้าแต่เดิมตั้งใจจะเก็บเจ้าไว้สำหรับพิธีคัดเลือกยอดเขา แต่ในเมื่อเจ้าอดใจรอไม่ไหวข้าก็จะให้เจ้าได้รู้เองในวันนี้ ว่าเจ้านั้นเป็นเพียงตัวตลกอัปลักษณ์ในสายตาของข้าเท่านั้น ข้าอยากเห็นมานานแล้วว่าเจ้ามีคุณสมบัติอะไรถึงได้ถูกเรียกว่าเป็นศิษย์อันดับหนึ่งของภูเขารอบนอก นี่พวกเจ้าทุกคนนะหยุดเดี๋ยวนี้เลย พิธีคัดเลือกยอดเขากำลังจะมาถึงในไม่อีกกี่วัน หากพวกเจ้ามีความขัดแย้งใดๆก็เก็บไว้สะสางกันในตอนนั้นอย่าคิดก่อเรื่องส่วนตัวที่นี่ เหิมดูเหมือนว่ากู่หงยี่จะเป็นขอให้เฉินหยวนมาที่นี่สินะ เขารู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เลือกที่จะไม่ปรากฏตัวก่อนหน้านี้ ชิไปกันเถอะโจหยวนเจ้าควรใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่าเสีย เมื่อถึงวันพิธีคัดเลือกยอดเขา ข้าจะเป็นคนกระทืบเจ้าให้จมดินด้วยตัวของข้าเอง จากนั้นเจ้าจะได้รู้ว่าเจ้าไม่มีค่าอะไรเลยในสายตาของข้า งั้นข้าก็จะขอส่งคำพูดเหล่านี้กลับไปให้เจ้าก็แล้วกัน หวังว่าในวันนั้นเจ้าจะไม่พ่ายแพ้จนดูน่าสมเพชเกินไป ไม่เช่นนั้นมันคงจะน่าเบื่อแย่เลย ทำได้ดีมาก หาเจ้าหมอนี่มันตัวป่วนจริงๆ นี่พวกเราไปกันเถอะ แววแห่งความเคารพเล็กน้อยปรากฏขึ้นในดวงตาของ Song ว่านซี เจ้าคุณและเหล่าศิษย์ระดับสูงคนอื่นๆ ขณะที่พวกเขาจ้องมองไปยังแผ่นหลังของโจหยวน การกดขี่ฉินเจิ้นอย่างง่ายดายและการเผชิญหน้ากับลู่เฟิงโดยตรงของเขาได้เอาชนะใจเหล่าศิษย์หัวแข็งเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อเขาได้เป็นผู้นำศิษย์ที่ไม่ได้มาจากทวีปชางหมางก็เริ่มหลั่งไหลมาสมทบมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อตัวเป็นคลื่นมืดมหาศาลที่ไหลลงมาจากภูเขา เฮ้อ จงดีใจไปก่อนเถอะ ระหว่างพิธีคัดเลือกยอดเขา ข้าจะเป็นคนกระทืบเจ้าให้จมดินเอง ข้าจะทำให้เจ้าได้รู้เองว่ายิ่งปีนขึ้นสูงเท่าไร เวลาตกมามันจะเจ็บหนักมากเท่านั้น ในตอนนี้โจหยวนยังคงให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิชาร่างมายาทุกวัน อย่างไรก็ตามเวลาส่วนใหญ่ของเขาจะถูกใช้ไปกับการฝึกฝนตนเอง ในขณะที่มุ่งฝึกฝนตนเอง โจหยวนก็เริ่มทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเฉียวชิว เจ้าคุณ Song ว่านซี และคนอื่นๆ นั่นก็คือการให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิชาต้นกำเนิดของพวกเขา ขณะที่ลู่เฟิงพึ่งพาความสัมพันธ์ของตนเองและขอให้เราอาจารย์มอบคำแนะนำพิเศษให้กับเขาและผู้ติดตามของเขา ศิษย์น้องโจหยวนเจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้าจะช่วยข้าฝึกกระบวนท่ามือสวรรค์จุ่มดาวได้จริงๆนะ และเจ้าก็ยังไม่เคยเห็นวิธีฝึกมันเลยใช่หรือเปล่า ใช่ข้าไม่เคยเห็นมันมาก่อน ดวงตามองหาจุดอ่อน มือสวรรค์จมดาว ระดับของกระบวนท่ามือสวรรค์จมดาวถูกแบ่งตามพลังของลมกระบวยสวรรค์ ว่ากันว่าขั้นที่สองสามารถพุ่งออกไปได้ไกลกว่า สองร้อยสี่สิบ ฟุต แต่ตอนนี้ข้าทำได้เพียงแค่ประมาณ เก้าสิบ ฟุตเท่านั้น หากเป็นแบบนี้ต่อไปข้าคงต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งปีถึงจะไปถึงขั้นที่สองได้ เอาละนี่นี่เมื่อเจ้าหมุนเวียนพลังต้นกำเนิดผ่านจุดเหล่านี้จะสามารถเพิ่มความเร็วขึ้นได้ สามสิบ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาละไหนข้าจะลองทำมันดู อะไรกันจู่ๆมันก็กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าฟุต มันทรงพลังยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา นี่ศิษย์น้องโจหยวนข้ายอมรับแล้ว นี่นี่ศิษย์น้องโจหยวนข้าขอให้เจ้าช่วยคำแนะนำคัมภีร์อิ่งดำของข้าด้วยหน่อยได้หรือไม่ ตาตาของข้าแล้วมันเป็นตำราพันคลื่นของข้า ศิษย์น้องโจหยวนได้โปรดช่วยข้าด้วยของข้าเป็นพลังเพลิงอัศนี